Hollywood Game Night Thailand ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟเจแปนิสยูสุ
กลับมาแล้วจ้า Hollywood Game Night Thailand นะครับ ทุกวันอาทิตย์6โมง20 นาทีทางช่อง 3 HD ของเรา ก่อนแข่งขันครับ ตอนนี้มีสายธรรมะไปเต็มๆและไปถึงอินเดียเลย คุณ feawfoaw ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ชีวิตของคุณไปถึงอินเดียแล้วไปทำอะไรมาบ้างแล้ว
อิมไปศรีลังกาแล้วก็อินเดียไปประมาณเดือนครึ่งค่ะ ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเสด็จกลับมาเมืองไทยสถิตที่พระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่ 109 คือตอนนี้ถ้าสมมติว่าถ้าใครอะค่ะ อยากจะไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะคะไม่ต้องเดินทางไปไกลก็ได้ค่ะ ไปที่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่มีเลย
สถิตแล้วนะคะ
โหแล้วไปนานแค่ไหนตอนนั้น
ไปเดือนครึ่งคือตอนแรกไปอัญเชิญ1สัปดาห์ใช่ไหมคะ แล้วก็พอดีเป็นเดือนเกิดของตัวเอง ก็เลยอยากจะปฏิบัติธรรมแล้วยกบุญให้คุณแม่ ก็เลยปฏิบัติธรรมที่ศรีลังกาครึ่งเดือนแล้วก็ต่อที่อินเดียค่ะ แล้วก็ยกให้คุณแม่หมดเลยที่ต้นศรีมหาโพธิ์ค่ะ
แล้วเจออะไรไหมคุณปาฏิหาริย์อะไรคุณได้เจอบ้างไหม
เจอค่ะ
เจออะไรฮะ
ศักดิ์สิทธิ์มากเลยหนูไปถ้ำที่หนึ่งที่ศรีลังกาค่ะ แล้วก็ตอนกลางคืนมีผู้หญิงเข้ามาเข้าฝันค่ะ และทีเนี้ยหนูถ่ายรูปอะค่ะ แล้วก็จะมีตัวเลขอยู่ข้างหลัง ไปออกลอตโต้ของอินเดียออกลอตโต้ของศรีลังกาค่ะ
จริงเหรอ
เรื่องจริงๆค่ะ
แล้วมันตรงเป๊ะเลยเหรอ
ตรงเป๊ะไม่ต้องกลับเลยค่ะ เงินทุกบาทหนูยกถวายสร้างวัดสร้างหมดเลย ไม่เอามาใช้เลยค่ะ
โอ้แต่เราโทรมาแทงที่เมืองไทย
อย่ามารู้ดิอย่ามารู้ดิอย่ามารู้ดิ
มาเรื่องกันต่อไปนะครับ ดูซิว่าภาพมันจะออกมาเป็นหนังเรื่องอะไรกับหนังดังมาเป็นภาพ วิธีการเราจะมีตัวอย่างให้พวกคุณได้เล่นกัน นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรจ๊ะ
กาฟิล
กาฟิล เฮ้ยเก่งมากอ่ะง่ายๆอันนี้มีกาอันนี้มีฟิวเจอร์พาร์ค กาฟิวเจอร์พาร์ค นะฮะเราจะรวมกันให้เป็นภาพยนตร์แบบนี้นะครับผมทีมที่จะได้เล่นก่อนคือทีมของคุณเหยินก่อน
ค่ะ
เพราะคะแนนคุณนำเต็มตัว เริ่ม
อะไรอ่ะ นั่งยก
นั่งกล่อง
นั่งกล่องนั่งอะไรนั่งกล่อง
นั่งยก มันเป็นภาพยนตร์ แล้วนี่เขาทำหน้าไง
ยิ้มแบกกล่อง
ไม่หน้าเขา
เยเก
นั่งเก
เบี้ยวนั่ง
เหย
นั่งแล้วอันเนี้ยเขาทำไมมันสามกล่องมันทำไมมัน
นั่งหนัก
หนัก หนังเรื่องอะไร
นั่งหน้า
นั่งหน้า นั่งหนักนั่งหนัก
นั่งหนัก
คุณมีเพื่อนเป็นฝรั่งคุณต้องเข้าใจนั่งหนัก
นั่งหนัก
อ้าวเรื่องต่อไป
โอ้ยผ่าน
มนละลูกทุ่ง
มนต์รักลูกทุ่ง มนต์รักลูกทุ่ง น้ำมนต์รากรูดซิปแล้วก็ถุงครับถูกต้องไปต่อไป
พุ่ม
พุ่มพวง
พุ่มพวง
พวง
มาแล้วมาแล้ว
ต้องจับทางตั้งแต่นั่งแรกเลย
อะไรมุมอะไร
ซึ้ง
มุมอะไร
ยิ้มมุม
ยิ้มมุมเดี๋ยวนะเหย่มุม
ไม่มีคำว่าเหย่ครับ
เหย่อี
อีอะไรฮะอีอะไรอีอะไร
อีมุม
อีอะไรตรงนี้
อีเหลี่ยม
อีเหลี่ยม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 
อีเหลี่ยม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 
ไปอะไรวะลากสะลากสะ
สะ
ลากแก้วสะ
ลาซาลาซา
ต่อ
ลา
ผมสะผม
อันนี้อะไร
ต่อ
ลากลากอันนี้ทำอะไร
สะ
สะนี่อะไร
ลาสยาม
ลักสยาม
รักแห่งสยาม รักแห่งสยาม
โอ้โห
ลาสยาม
ลากแห่งสยาม
เด็ดดมเด็ดกีบดม
เด็ด หยิบหยิบ
เด็ด
เด็ด
เด็ดโน้ต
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 เด็ดโน้ตเด็ดโน้ตไงเด็ดโน้ต
เด็ดโน้ต
โอ้ย
อ๋อต้องฝรั่ง
เดี๋ยว
นั่ง
นั่งฟ้า นั่งฟ้าชาลี
นางฟ้าชาลี
นางฟ้าชาลี
โอ้ย
นางฟ้าชาลีไป
จะไม่ตอบอะไรบ้างหรือฮะ
เดี๋ยวอะไรอ่ะใครอ่ะ
โซดาโซดา
แฟง
ลากน้ำ
ใต้
แฟงเหรอใครอ่ะ
แฟงโซ
แฟงโซใต้
แฟงจับ
แฟงโซใต้
แฟงจับซ่า
จับใบ
ซาใต้
ทอบอหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
แฟงเป็นไรแฟงเป็นไร
แฟง
แฟงโดนอะไรอยู่
แฟงเป็นทหาร
หมดเวลาเอาให้ได้เอาให้ได้แฟงโดนอะไรอยู่
แฟงโซดาไง
แฟงจก
ไม่ใช่แฟงโดนอะไรอยู่
ล้วง
เขาจับทหารเขาเรียกอะไร
เกณฑ์
เกณฑ์แฟงเกณฑ์
เกณฑ์แต่ตาย
แฟงเกณฑ์ซ่า
ตาย
เกนสไตล์
แฟงเกณฑ์สไตล์เลย นี่พวกคุณยังสนุกนะแต่ไอทีมนู้นอ่ะโอ้ย โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ย
ไปได้ยังไง ไปได้ยังไง
แต่ความปราดเปรื่องกับ IQ ของพวกเขาน่ากลัวจริงๆ
ผู้จัด
ระดับผู้จัดแล้วเดี๋ยวเรามาดู
เกียวผมไม่รู้สักคำเลยเอาจริง
คุณรวมมาเนี่ยคุณตะโกนมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันมีคำไหนผมช่วยบอกให้ว่ามันมีแล้ว ร้อนเลยร้อนเลยเล่นกันทั้งทีมเลยนะช่วยๆกัน เตรียมตัว นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไร
หมูพริก
หมูร้านพริกร้าน
มู่หลาน
มู่หลาน มู่หลานมาแล้ว
เช็ค นักศึกษา
นักศึกษาเช่า2,000
เช่า
นี่ใคร
แต้วแตก
นี่อะไร
หอแต๋วแตก
หอแต๋วแตก
หมาเห่าเห่า หุ่นเห่าหุ่น เป่าหุ่นจิ้น
หมาเห่ายังไง
หง หง
ห้องใช่ห้อง
หงห้องหุ่น
ห้องหุ่นห้องหุ่นห้องหุ่น ห้องหุ่น ห้องหุ่น
อาม่า
อาม่า
มาฟู เตียง
มาเก็ต
ดอนหอย
เอามาเก็ตดอน
เอามาเก็ตดอน
ยอดอ่ะ
โอ้ยดีไม่ได้ไง พ่ออา
น้องพ่ออา
พ่อของแม่
อา
ปู
พ่อใครคือพ่อของแม่ ปู
อาเขาทำอะไรอยู่
อาตา
อาเขาทำอะไรอยู่กับพ่อของแม่
ดาตา
เออ
อาดา อาดา
ตา อวตาร
อวตาร อาวตาร
อาวตาร
ไปต่อ สบาย
ตัวจัง
สะเด็ก
สะนวดเด็ก สะเด็กสะ
จีน คนจีนครอบครัว
สะเด็กจีนสะครอบครัว
นี่เขาชื่ออะไรเนี่ย
ป้าป๋า
สบายหัวจังเลยป้าป๋า
แล้วดูถือโคมแดงด้วยเขาเรียกอะไรไอตัวเล็กๆในบ้านอย่างนี้เขาเรียกอะไร
หลาน
เฮ้ยต้องจีนดิต้องจีนดิ
ตี
ตี
เออสะอะไร
ตี
สติ
ตี
สบาย
ตีอะไรตีไม่ใช่ใหญ่อะ
ตีนอนตีเล็ก
สตีเล็ก
สตีเล็ก สะผมให้ตีเล็กไง สะตีเล็ก
มีดฉันอิ่ม
มีดฉันฆ่าฉันให้ตายซะดีกว่า
มีฉันอะไรฮะ
อันนี้จะบอกอยู่เลย
อันนั้นคือ
ฆ่า
อันนี้อะไร
ฆ่าฉัน
มีฉัน
มีดฉันอิ่ม
อิ่ม
อิ่ม
มีดฉัน
ฉันไป
Mission Impossible
Mission Impossible มีดฉันอิ่มพอสสี่เบิ้ล อันนี้อะไร
ผักมาลา
กวางตุ้ง
ผักมาลาผักมาลัย
มีคำว่าขิง ขิงอะไร ขิงก็ทำอะไรอยู่
ขิงร้อย
ขิงอะไร
ขิงของคิง
ขิงของ
คิงของ
ขิงของ
ขออนุญาตเกลียดเกมนี้ได้ไหม
คิงคอง อยากดูจังเลยอ่ะหนังภาพยนตร์เรื่องคิงคองอ่ะ เฮ้ยแต่เกมนี้ทั้งสองทีมได้คะแนนเท่ากันทีมละ7คะแนน ถือว่าเก่งมากๆทำงานกันเป็นทีมตอนนี้ทีมคุณเหยินนำไป 25-21 เท่านั้นนะฮะเอาละจบไปนะครับกับหนังดังมาเป็นภาพช่วงหน้ากลับมาดูกันต่อเลยนะครับว่ายิงปั๊บรับบอลเป็นอย่างไร
ค่ะเกมหนังดังมาเป็นภาพคือเกมนี้มันยากนะคะยากตรงที่ว่าเราจะต้องพูดออกมาแต่ละรูปทีละรูปทีละคำว่ามันคืออะไรแล้วมันไม่ใช่ว่าจะตรงตัวคือมันจะต้องแบบออกแนวเสียงแบบฝรั่งฝรั่งนิดนึงอันดับแรกเลยเรื่องอาร์มาเกดอนคือเนี่ยพี่อาร์ตเป็นคนตอบได้เรายังงงอยู่เลยว่ามันเป็นอาร์มาเกดอนได้ยังไง